ข้าวเหนียวเพื่อนๆข้าวเหนียว เหนียวเหนียว
ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเราทำได้อะ ไม่มีใครเชื่อหรอกทำได้เขานึกว่าเราเล่นตัวเลข
ทีมงานคุณภาพ
เขาคิดว่าเราเล่นตัวเลข
อยากฟังเพลงไหน
ตอนนี้เราผ่อนคลาย
เราลองขึ้นมาได้
ที่ไก่ย่างจักราชนะครับ อำเภอคลองหลวงเพื่อน
ไปทางไหนก็ไม่ได้
เดี๋ยวขออนุญาต
ร้านกว้างขวาง
แนะนำเมนู
นำเสนอหน่อย
เพื่อนๆมาจอง
ไข่มดแดงนี่ยังไม่หมด
นะครับมีดนตรีสดด้วยรอบค่ำดนตรีสดดนตรีสด
เดี๋ยวขออนุญาต
มีเมนูใหม่ด้วยนะ
มีเมนูใหม่ด้วยนะ
Signature แนะนำ
ขออนุญาตแนะนำ
กระเป๋าลูก
ไก่ย่างจักราช
กระเป๋าปลาเก๋า
อ๋อ
แม่กระเป๋ากินไม่ได้
เมนูนี้มาเยอะ กบทอด ยำทะเล
ขอให้ลูก
ยำซี่โครง ยำหอย
น่าจะรุ่งนะกูว่า
ปลากระพงนึ่งมะนาว
ไป
บรรยากาศดนตรี บรรยากาศหน่อยเพื่อนๆร้านไก่ย่างจักราช นี่ บรรยากาศมีดนตรีสดด้วย บรรยากาศมีโต๊ะนั่งเป็นซุ้มๆด้วยเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะนั่งเลือกนั่ง หามุม โอ้ บรรยากาศโอเคเลย มีดนตรีด้วยมีดนตรีด้วย โอ้เรานั่งอยู่มุมนู้นเพื่อนๆนี่ VR โปรเจคเตอร์จอเบลเลอร์เลย มีดนตรีด้วยดนตรี มีดนตรีด้วยนี่ดนตรีดนตรี โอเค ว้าวนี่เรานั่งอยู่นี่เรานั่งอยู่นี่ บรรยากาศ สุดยอดสุดยอดมีดนตรีด้วยมีดนตรีด้วย โอ้มีน้องๆดูแลด้วยน้องๆดูแล PR สาวสวย โอ้